สวัสดีครับ พูดถึงอาชีพที่ฮอตที่สุดตอนนี้ คงหนีไม่พ้นวิศวกร เอ ไอ ใช่ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าเงินเดือนเขาเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ วันนี้แหละ เราจะไปตะลุยดูกันทั่วโลกเลย ว่าที่ไหนให้เท่าไหร่ ไปดูกัน คือปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ว่า เอ ไอ เนี่ยมันคือเทรนด์ของโลกตอนนี้เลยนะฮะ แล้วตำแหน่งวิศวกร เอ ไอ เนี่ย โอ้โห กลายเป็นอาชีพในฝันของคนยุคใหม่ไปแล้ว แต่เชื่อเถอะคำถามที่คาใจทุกคนมากที่สุดเลยก็คือ ใช่เลยครับ เรื่องเงินเดือน กันนะตำแหน่งสำคัญสักขนาดนี้ ค่าตอบแทนมันจะว้าวแค่ไหนกันเชียว แล้วแต่ละประเทศเนี่ยมันต่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบครับ เอาละครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของการเดินทางของเราในวันนี้ โอ้โห ดูตัวเลขสิครับ จะเห็นเลยว่ามันต่างกันแบบคนละระดับเลยนะ ตั้งแต่บ้านเราไปจนถึงอเมริกา เดี๋ยวเราจะค่อยๆ เจาะไปทีละ step ทีละประเทศกันเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทที่บ้านเรานี่แหละ ประเทศไทย เพื่อที่ได้ใช้เป็น baseline เป็นฐานในการเปรียบเทียบกับที่อื่นๆครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือรายได้ต่อปีโดยเฉลี่ยสำหรับวิศวกร เอ ไอ ที่มีประสบการณ์ในไทย ก็คือประมาณล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทขึ้นไป นี่คือจุดสตาร์ทของเรานะ บันไดขั้นแรกเลย แต่ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดลึกๆกันอีกนิดหนึ่ง คือถ้ามาดูในตลาดบ้านเราจริง ๆ นะครับ เด็กจบใหม่เนี่ยก็จะสตาร์ทกันที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาทต่อเดือน แต่ถ้ามีประสบการณ์แล้ว เก๋าแล้ว โอ้รายได้ต่อเดือนทะลุแสนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ยิ่งถ้ามี skill เฉพาะทาง หรือว่าอยู่ในอุตสาหกรรมที่เขากำลังแย่งตัวกันอยู่แล้วก็ไปได้อีกไกลเลยครับ เอาล่ะ จากบ้านเราเราจะก้าวขึ้นบันไดขั้นต่อไปกัน ขามาดูยักษ์ใหญ่ของเอเชียกันบ้างนั่นก็คือ อินเดียกับสิงคโปร์ครับ คือ สอง ประเทศนี้นะครับ น่าสนใจมาก เพราะโมเดลการเติบโตด้าน tech เนี่ย มันคนละขั้วเลย สิงคโปร์นี้คือมาแนว financial hub ศูนย์กลางการเงิน ค่าครองชีพสูงลิ่ว ในขณะที่อินเดียเนี่ยเป็นแหล่งรวมหัวกะทิด้าน tech เป็นเหมือนโรงงานผลิตบุคลากรเลย ซึ่งแน่นอนมันส่งผลกับโครงสร้างเงินเดือนแบบเต็มๆเลยครับ มาดูที่อินเดียกันก่อน ตัวเลขสูงสุดโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม ล้านบาทต่อปี อาจจะฟังดูเอ๊ะ ไม่เยอะเท่าไหร่หรือเปล่า แต่ช้าก่อนครับ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพที่นั่นนะ โอ้โห ถือว่ามีกำลังซื้อสูงมาก คือใช้ชีวิตได้สบายๆเลยทำให้ที่นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนในสาย tech เลยนะ ทีนี้ตัดภาพมาที่สิงคโปร์ครับ ฟุบ ตัวเลขพุ่งไปที่ เจ็ด ล้านบาทบวกๆต่อปี โห เห็นไหมครับ มันคนละเรื่องเลย ซึ่งตัวเลขนี้มันก็สะท้อนภาพของสิงคโปร์ที่ชัดเจนเลยนะ ที่เป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลก ค่าครองชีพสูง แล้วก็เป็นที่ตั้งของบริษัท tech ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย และแล้วก็มาถึงจุดพีคครับ เราจะปีนบันไดไปสู่ขั้นสุดๆ กันแล้ว เตรียมพบกับเบอร์หนึ่งของโลก ในเรื่องค่าตอบแทนสาย เอ ไอ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากสหรัฐอเมริกา มาแล้วครับ ตัวเลขที่ทุกคนรอคอย เงินเดือนเฉลี่ยในอเมริกาทะยานไปถึง เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปี และนี่คืออาจจะสูงกว่านี้ได้อีกนะฮะ มันคือการก้าวกระโดดแบบคนละโลกกับประเทศที่เราดูดูๆมาเลย คำถามคือทำไมทำไมเงินเดือนที่อเมริกามันถึงได้สูงขนาดนี้ คือปัจจัยหลักๆ เลยนะฮะ อเมริกาเนี่ยเขาเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของโลกอยู่แล้ว มีฮับเทพๆอย่างซิลิคอนวัลลีย์มีนิวยอร์กที่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่เขาแย่งตัวคนเก่งกันแบบดุเดือดมาก เพราะฉะนั้นค่าตอบแทนมันเลยไม่ใช่แค่เงินเดือนเพียวๆนะครับ มันมีทั้งโบนัสก้อนโต มีทั้งหุ้นของบริษัท คือให้กันแบบจัดเต็ม อยากเห็นภาพให้ชัดสุดๆไหมครับ ลองดูตัวอย่างนี้ เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับท็อปเลยนะ ในบริษัทอย่าง OpenAI เนี่ยอาจจะได้รับค่าตอบแทนรวมๆแล้ว สูงถึง สิบห้า ล้านบาทต่อปี ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สิบห้า ล้าน นี่แหละครับ เพดานรายได้ของตลาดอเมริกา มันสูงลิ่วของจริง โอเค พอเห็นตัวเลขทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทำไมทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้ล่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปปัจจัยหลักๆ ที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้กันครับ ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ หนึ่ง. ค่าครองชีพ อันนี้ชัดเจน สอง. ความต้องการของตลาดกับความเจริญทางเทคโนโลยีของแต่ละประเทศมันไม่เท่ากัน สาม. ก็คือปัจจัยส่วนตัวของเราเอง ประสบการณ์ ความเก๋า แล้วก็ สี่ อันนี้สำคัญมากคือทักษะเฉพาะทาง อย่าง Deep Learning ที่สอนให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นจากข้อมูลเยอะๆ หรือ เอ็น แอล พี ที่ทำให้ เอ ไอ คุยกับเรารู้เรื่อง ยิ่งมีskill พวกนี้ค่าตัวยิ่งแพงครับ แล้วก็แน่นอนขนาดของบริษัทที่ตั้งของบริษัทก็มีผลมากๆเช่นกัน แล้วสุดท้ายนะครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อว่า แล้วอนาคตเงินเดือนวิศวกร เอ ไอ ในบ้านเราล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป เราจะสามารถลดช่องว่าง แล้วก็ขยับขึ้นไปสู้ในเวทีโลกกับเขาได้หรือเปล่า เรื่องนี้เป็นอะไรที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ